เอ้ยมันลงถึงก่อนผมไปนะเลยเลยไปก็ได้
แล้วมาเอีย
เฮ้ยโอ้โห
เออ
กูมาแบบจอห์นวิกไอ้สัตว์
เฮ้ย เฮ้ยช่วยพี่ก่อน เฮ้ย เฮ็ดแม่
ไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์ช่วยกูด้วยอ้าว ข้างหน้ากูเลยวะ
โอ้ไอ้เหี้ยหายวะ สองตัวกูอะ
ทันไหมเจ้าแมน
เดี๋ยวนะ
แล้ว มันอยู่ฝั่งหน้าผม ไม่น็อกจริงเหรอวะ
อ๋อ อินน้องแล้วเบิ่มเลยตัวนึง
มีตัวหนึ่งตรงหินหน้าผม
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยสองตัวเลยกูโดนลุมอีกแล้วไอ้สัตว์
ขอช่วยเจ้าแมนก่อนวะ
ช่วยเฮียเขาตายแล้วเบิ่ม
มันเปิดประตูพร้อม
เอาไป
คือเข้า
สี่
เอาไปก่อนหนึ่ง
เยอะจริง
บนหัวผมมันเต็ม
บนอีก อีเหี้ยซาเวตออฟอยู่นะบน
ตัวหนึ่งบนหัวผมเลยบนหัวผมเลยคุณมีขึ้นพร้อมกันดิ
ฝั่งโน้น เจ็บ
เฮ้ยเจ็บมากซ้ายมือมึงวินซ้ายมือมึง
เอาเดี๋ยวมาเลย ไม่ก่อนตัวหนึ่ง
เออ
ตัดมันไม่ได้โทษเลย แต่คือ
ดูบันไดซ้ายให้
ก็ตัวที่ผมยิงเจ็บด้วยเหรอ
ไม่ตัวหนึ่ง
ถอยเฮ้ยขึ้นบันไดเหล็กนะกูกูฟรีกูฟรี ขึ้นชั้นสามว่ะ ชั้นสาม
เออ
เออรออยู่รออยู่รออยู่
ฝั่งซ้ายผมรอยิงให้
ฝั่งเจ้าแม่ใช่ปะ
เออ
ชั้นหนึ่งตัวหนึ่งคุณมีมาชุบกันไหมเนี่ยลงมาเททางผมปะ
น่าจะชุบกัน มามามาฟังกูเลยฟังกู
เออลงเลยลงลงกลางเลย
ต้องกูดาวละ
เพิ่งตามเพิ่งตาม
สองตัวคุณบินสองตัว สวย
เฮ้ยฮันหนึ่งฮันหนึ่งโอ้โห เข้าหัวกูยัดแน่
โอ้โหตัวเดียวด้วยพี่เจ ในอิดมีอีกเหรอ
นอนน็อก
ล้อมันแตกล้อมันแตกล้อมันมันดิฟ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 
นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้วนอนสองแล้ว
What the fuck เยอะว่ะคุณบีนร้อยหนึ่ง สวย
น็อกแล้วตัวหนึ่งแต่ตัวซ้าย ไอ้เหี้ยแม็กกูหมดว่ะยัดแม่
หน้าผมตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยไอ้ดวงไม่ยิงเข้าหัวกูไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยตัวใกล้โคซ่าเลยนะเว้ยตัวใกล้โคซ่าบินนอนอยู่หลุมซ้าย
เฮ้ย
โอ้โหเย็ด
เย็ดแม่ ไปไหนไงหลังบ้าน
ลองขึ้นซ้ายมาแล้วไหมคุณบีน
ตายเลย
ตายแล้วบ้าน
แลมโบ้มันไม่เชี่ยอะไรวะ
วิ วิ ไอ้บินเป็นซิงเกิลอยู่
ไอ้เหี้ยพี่
จากจะได้ไม่ได้มาเลยเนี่ย พ่อมึงไงไอ้เหี้ยกูตายก็ได้
ไม่จ่ายปิดมาเลยวะ เอาดิน้อง
ตึกซ้ายน็อก
ไปดิ
น่าเข้าทำอยู่
ไม่ไม่โดน มาทำน็อกใช่ไหมบิน
ใช่พี่ พี่ไม่จะมาทำอ่ะ
อยู่ขวาแม่มันอยู่ขวาเล่นเลย สวยหิวสามมาแม่งไป
โอ้เวกเตอร์ไอ้เหี้ย
มาแล้ว
เออชั้นหนึ่ง
ออกตัวแล้วพี่
ชื่อ
เฮ้ย
เย็ด
โอ้ยเชี่ย
ฮัลโหลได้ยินปะเนี่ย
ตัวหลังได้
วินไม่ชิดสองตัว
น้องหนึ่ง เดินอยู่เดิน
เจ้าแม่ยิงรอดหน่อยเจ้าแม่
เดี๋ยวรถมืดหน้ามึงอะไรเห็นอะ
มันโผล่ขึ้นมาทั้งตัวตอนแรกอะตอนนี้หาย
ไม่ไม่เอาตอนแรกดิล่าสุดอะเออ
ตายตาย ดูให้อยู่
ไม่มีเกาะเนี่ยสัตว์ สตรีมสไนป์บิน
มาเด็กสัตว์
หน้าพี่เลย
พวกมือที่มันห้ามาแต่ไหนวะ
<laughs>
หลังข้างหลัง
อ๋อไม่มีคนอยู่กับเราใช่ไหม
หลัง
ตายตาย
มา
เออต้นไม้หน้ามึงอะ โอ้ยขาดอีกแค่เม็ดเดียวจะน็อกอยู่แล้วเข้าหัวกู
ไอ้แมน ผมเจ็บไอ้แมน
เฮ้ยมีอีกที่หนึ่งว่ะ ตรงหน้ากูอีกที่นะพี่ระวัง
เม็ดเดียวไอ้เหี้ยเอ้ย
ฝั่งฝั่งซ้ายสองตัว
เนตฟากมันดิคุณบีนหลังหิน
หลังหินตัวหนึ่ง
ต้นล้านอีก
ใช่ไอ้ที่นั่นไม่งหนีพี่ ไม่งไปหนึ่งที่หนึ่ง
ตายมาแล้ว
มากมันนอนอยู่แถวๆรถ
ไอ้มันโดนกดมันโดนกดมันโดนกดมันจะปั๊มมันจะปั๊มไอ้มันน็อกมันน็อกมันน็อกไอ้บินบินยิง
เออแล้วก็ดังกดมา
เฮ้ยจับเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ภู ออกซ้ายไปเพื่อน
ไอ้เหี้ย เครียดว่ะ
หลังปั๊มเพียบเลยเพื่อน คุณบีเล่นหน้าปั๊มให้ผมเล่นหลังปั๊มให้หลังปั๊มเต็มเลย
ดูอยู่
แม่เล็บจิกเลยสัตว์ตีนจิกเลยเมื่อกี้
สวยหลังปั๊มอีกสองตัวเพื่อน เจ็บมากของตัวเลย
โดนฝัดโดนฝัดโดนฝัด
ตัวหลังปั๊มระวังสวย
ป่วยกูเหมือนกูมาทำป่วยแล้ว
ใช่ไหมว่าช็อตผมหน้าหายสองวะ
เหี้ยนี่
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยกูดีห้องนี้
คนละตัวเนี่ย
มันคอยกับบนเขาเว้ย ซ้าย ซ้าย ซ้าย
เอ้ยปลุกใจ
เออเย่ร้อยคิวกูไอ้เหี้ย
ตามสุดเพิ่ม
น่าจะเต็มที่เหมือนกัน
เจ็บเจ็บนี่เราไปสองเมตรนี่เราไปสองเมตร
กูเน็ตกูเน็ตกูเน็ตรอยิงรอยิงเฮ้ยหลังมาหลังยิง
หลังกดหลังกด
เฮ้ยห้องน้ำชั้นสี่ฝั่งซ้ายเนียนอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึง
รอพีคอยู่รอพีครอยิงมารอยิง เรานำไปทัศน์
ซาเดโมซาเดโม
อ่า
หน้ากดดังกูกำแพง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 หน้าเลยคุณบิน สวย
ผ่านละชิบหายละคุณน่าจะน็อกบรัม เจ็บเจ็บยังต้องเจ็บยังต้องเจ็บ
โอ้ปะ
ไม่ต้องเจ็บแล้วนะเพื่อน เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บ
เนี่ยขึ้นไปก่อนก็ได้นะพี่แมน
น้อยตัวเดียวน้อยตัว
สวยแต่ตัวเดียวแล้วคุณบินหลังมาคุณบิน ไหนบอกน้องไง
เอากันหนึ่งตัวนี่ไง
เย็ดลูกคุณบินมือสไนเปอร์ว่ะคนนี้ผมคุณนี้เว้ย
พรุ่งนี้เจอกูสไนไอ้สัตว์
มีเหรอไม่มีเหรอนี่ไงมีเหรอ โดน
กลางวงมันกดดันกว่าอยู่ไอ้สัส
ฉาก
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง หัวแตกหัวแตกเออเอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิ
เอ้ยต้องดันแล้วน็อกสองต้องดันแล้ว
ไปแล้ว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  Let's kill this love เปิดเลยบูเปิดเลย
เหินขึ้นไปเลยภูเหินขึ้นไปเลยเหินไปเลย
เหินเหี้ยมันติด
เอาไปจุบแล้วซ้าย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 
ไหนครับ
ขวาตัวนึง
มันตึกจุบไปแล้วมันตึกจุบไปแล้วสองตัว
หน้าแตกติดแล้วนะสองตัวหน้าแตกติดแล้ว เย็ดเค
สี่นัดสี่นัด
รีเฟก รีเฟกกอส
มันมาเล่นก่อน
ให้แม่ดูขวาไว้เลย ซ้าย
ซ้ายเหรอ
มันมัน option มัน option เน็ตออกมาอยู่ขวาอยู่ขวา
รอรอ
ซ้ายจะบอกมาเลย
มาตัวแล้วเพื่อน
มึงเข้าไปในห้องน้ำหาพ่อมึงเหรอฮะ
มันเน็ตมา
ไอ้เหี้ยก็คือมันเนตทะลุไปข้างหลัง
เอางี้ อย่าบอกใครนะ
ไอ้เหี้ยมึงหลบเข้าห้องน้ำทำไมวะ
อย่าบอกใครนะ
ถอยไปบ้านเองกันละ
เหียไปหนึ่ง
มาหน้ากูเต็มเลย
โอนแมน
ไม่ขึ้นฝั่งชั้นสองเหรอ
หน้าคนคือตรงไหนวะ
ห้องครัว
ตายละสองเลยละ
เฮ้ยทำให้ทีมดูแย่อีกอะอันนั้นในทีมก็ไม่เคยพูดอะไรกัน
เออ เยลลูเดอะเบลอ่ะเป็นคุณหน่วยเหรอคุณวินเก็บไปยิงคนนี้บ้าง
ข่วยเอ้ย ตอนเช้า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 
บนหัวกูเลยใช่ปะ
ข่วยเอ้ย
สวัสดีครับวันนี้แอดมินจะมีเรื่องมาประกาศนะครับทางเพจ Conaxy ได้มีปุ่มผู้สนับสนุนกันแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดเข้าไปกดก็ได้เลยแค่เดือนละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองสำหรับใครที่ชอบสไตล์การเล่นหรือการสตรีมของ Conaxy มัวรออะไรอยู่ไปกดกันเลยไป